สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง top lane กันนะเกมนี้เป็น Irelia top lane เจอกับออนที่ top lane นะอันนี้ก็เป็น T1 ซุดฮะซึ่งก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือก่อนที่จะได้แชมป์นะคลิปนี้ มาเกมนี้เจอออนนะ Irelia ไม่น่ายากมากสู้ได้สบายๆนะแค่ต้องระวังเรื่องของ jungle แค่นั้นเองแต่ว่าเกมนี้วีโก้เริ่มป่าฝังบนนะเพราะนั้นอาจจะไม่ได้ขึ้นมาหา Irelia ก็ถือว่าแจ๋วเลยส่วน mid lane นะเป็นไซรัสเจอกับคอกี่อะคอกี่ช่วงนี้ก็เห็นบ่อยนะเล่นสายเจาะเกราะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะและไซรัสก็ถือว่าเป็นตัวที่แจ๋วอยู่พอสมควรนะดูคอกี่อะ แม่เจ้า โอ้ flash auto ว่าตัวติด minion Bot lane นะรุงบอมจีนเจอกับวีโก้ไม่ใช่วีโก้สิเป็นซินด้าคาริซ่าสิวีโก้มา gank ฮะ กลางโลไปวีโก้ซันสายจีนไล่ auto สายไปลุงบอมปาซันสายวีโก้จีนแฟดวีโก้แฟดนะแล้วโดน skill Q ของวีโก้ตายไปฮะ โอ้ ตัดใจเดินออกครับตัดใจไม่อยู่ในป้อมนะแต่ว่ายังไม่รอดนะ มาลุงบอมคิวต่อไปหรือเปล่า แตกสายไปตั้งโลสายเป็นซินด้าที่แทงป้อมให้เพื่อนได้แจ๋วมากๆครับจริงปีนี้เนี่ยผมเชียร์ BLG นะ ผมเชียร์ BLG แต่ว่าต้องยอมจริง เห็นเฟกเกอร์แล้วต้องยอมจริง เกินไป เล่นแบบแบกเกินไปอะ เลยต้องยอมเลย top lane นะสกาเนอร์แฟดมาชน knock up ใส่สกาเนอร์ไปไอเดียแฟดมา stun ไป2ตัวสกาเนอร์ยังไม่ตายแล้วหันมาเข็นใส่วิโก้วิโก้ตายไปฮะ โอ้แฟดมา stun ไป2แล้วสกาเนอร์ชนขัดจังหวะวิโก้อะสกาเนอร์5 นาทีวีโก้ลงมาฝั่งข้างล่างส่วนสกาเนอร์ฮะเล็งแถวเลนกลางฮะแล้ว Irelia ฮะกลับบ้านเสร็จเดินมา bot lane เพราะรู้สึกว่า bot lane น่าจะมีประเด็นกันนะสกาเนอร์เข้ากลางไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่รัดแฟดไปแต่ว่าโดนเขากี่ยิงสวนอันหน้าแล้ว Irelia โผล่มาเซอร์ไพรส์แบบนี้พยายามที่เข้าไปคุกวงในใส่คาริต้าแล้วฆ่าคาริต้ามาได้อะ ว้าว โอ้สิน่ารู้ว่าไม่รอดนะเลยแฟดเข้าไปพยายามที่จะเอาจินเลยฮะ Irelia ฮะหลังจากที่ดันเลนเสร็จนะกลับบ้านแล้วลงมาข้างล่างเหมือนได้กลิ่นว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะโดนนะก็เลยรีบลงมาเลย เป็นจังหวะเซอร์ไพรส์นะ ส่วนไซรัสก็ขึ้นไปรับ wave บนนะซึ่งไซรัสก็สู้กับออนได้อยู่แล้ว ส่วนคอกกี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เขาไม่ต้องการ item เยอะเท่าแต่ก่อนแล้วอะเขาสามารถเล่นได้แบบตั้งแต่ต้นเกมเลยอันนี้ก็คือกดดันไซรัสแบบยับยับเลยนะแล้วก็ solo kill ไป2ตัว ถือว่าแจ๋วเลยฮะ โอ้โหออน ไม่แน่ใจนะว่าหยิบ pick ไหนฮะออนแต่ว่าเกมนี้นี่คือโดนทุกคนนะ มา Irelia สารสายปลายเขากี่ reflex ไว้รุ่นนะกด skill W หลบทันนะ Bot lane นะ รุมบอมโดนคาริสตาไล่ปาใส่ข้างหลังไป Irelia กำลังลงมาแล้วคาริสตาฆ่าจินไปได้แล้วลุงบอมตั้งโล่ใส่ไป Irelia มาแล้วไม่มี ulti อะตอนนี้อีก4วินาที สีแดงเดินหลบดีมากๆอะเลนกลางโดนดันเข้านะ ซุดนี่ก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่า ให้อารมณ์เหมือนโชวี่เลยนะเหมือนเด็กอัจฉริยะเลยฮะเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็นิ่งตลอดไม่มี World ครั้งไหนที่ซุดจัดเลยซุดนิ่งๆตลอดมีกับแบกกับไม่แบกอ่ะ เป็นผู้เล่นที่แบบยอดเยี่ยมมากเลย อู้ลุงบอมกันโล่ได้สวยฮะ เจอกับพี่บินนะแข่ง World แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเพราะว่าสลับเลนกันบ่อยมาก แต่สลับเลนก็รู้สึกว่าซุดเนี่ยทำได้ดีกว่าบินเยอะนะที่ผมดูอะ รู้สึกว่าต่อให้สลับเลนต่อให้โดนฆ่าซุดก็ยังทำได้ดีกว่าแบบ มันเห็นได้ชัดอะมันรู้สึกได้อะ พี่บินนี่ ดูจืดๆเลยพอสลับเลนแล้วดูแบบ ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่อะ ไปทุกเลนแล้วตอนนี้ Irelia ได้ชิ้นแรกมาเป็นที่เรียบร้อยฮะลงมาที่ bot lane นะน่าจะสลับเลนเพราะว่าให้เพื่อนได้ยืนเลนง่ายๆแหละ สลัดไปบนจินไปกลางอะไรเงี้ยแล้วแทงเข้ามาพร้อมกับ ulti แต่ว่าไม่โดนมียังสกาเนอร์มาเข็นให้ฮะคาริสตาพยายามที่จะไขสุดชีวิตแล้วแต่ว่าไม่รอดสกาเนอร์ ulti ดีมากๆได้ซินด้ามาว้าว เรื่องว่าจินอยู่เลนล่างก็โดนซินด้าคาริต้าตบซะเป็นลูกเลย พอไปเลนกลางก็ดีขึ้นมาหน่อยนะให้สลัดไปบนไปเจอออนก็ solo kill ออนไปออน teleport มาทางด้านหลังอ่ะแล้วเคกใส่ไป Irelia แฟดหลบออนแฟดมา stun knock up อ่ะ โอเค ได้อยู่ คือเลนไหนว่างเขาก็ไปเติมอ่ะเลนไหนไม่มีคนก็ไปเติมไม่จำเป็นต้องยืนเลนของเราแบบตลอดไปอ่ะ rotate ไปเรื่อยๆอ่ะเปลี่ยนเลนไปเรื่อยๆ สวยโอ้ อ้าว โอเคคาริสตาแฟดดีแต่ว่ามีรุงบลอมมาฮะ วิโก้พยายามที่จะเข้ามาฆ่าไซร่าแต่ว่าฆ่าไปไม่ได้อะ Irelia โผล่มาแล้วนะข้างบน วิโก้ตาย ลุงบอมมาจังหวะดีมากอะตั้งโลให้ ไซร่า มากลับมาที่ top lane นะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราโดนกดดันเนี่ยเราจะเสียเพจซึ่งเพจเนี่ยเป็นตัว ปั๊มเงินชั้นดีเลยนะ คิวเนี่ย ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพจเนี่ยตัวปั๊มเงินชั้นดีเลยอะ เซตตอนนี้ซัดมา147 CS 53 นาทีขนาดเดินไปทั่วนะเดิน rotate ไปทั่วเดินช่วยเพื่อนช่วยอะไร เซตก็ถือว่าทำได้แจ๋วอยู่ แต่ปีนี้เนี่ยแข่งดึกมากๆอะ ตรงนี้มีประเด็นกัน โอ้น้องกับโดนไปอะ <coughs> Irelia เข้าไปคุกวงในใส่ซินด้าฆ่าซินด้ามาได้ กันเนอร์โอ้ตีไม่เข้าแล้วคาริต้า เป็นตัวที่ตีแทงไม่ได้จริงๆนะคาริต้าเนี่ย มันแพ้แทงอ่ะแทงเข้ามาแล้วแบบแค่ slow ใส่อ่ะคาริต้านี่ดูแบบเรียบร้อยละ คือมันเป็นแชมเปี้ยนที่ดีนะมันเป็นแชมเปี้ยนที่ดีมัน save support ได้อ่ะแต่พอมาเจอแท้งเจออะไรเงี้ยไม่ไหวอะเจอสการ์เนอร์อย่างเงี้ย ไม่ไหวอะ carry <laughs> ยิงไม่ค่อยตายอะ ปีนี้เนี่ยแข่งดึกอะแข่งกว่าจะจบนี่ก็ตี 1เกือบตี 2แล้วปะผมดูไป5เกมอะโอ้โห ชื้นเลยมา Irelia ตอนนี้2ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมฝั่งสีแดงเนี่ยเอาจริงถ้าออนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะ โดนสลับเลนไปมันเลยทำให้ไม่ได้กดดันต่อทีมฝั่งสีฟ้านี่เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วไซรัสนี่กลายเป็นตัวแบกไปแล้วตอนนี้แต่ตอนแรกโดนคอกกี้ solo kill ไป2ตัวฮะตอนนี้กลับมาได้แล้ว ไอ้ป้อมต่อสำหรับ Irelia นะส่วนเลนกลางก็จินนะ ตัวกัน wave จินเนี่ย ความเก่งของเขาคือ ulti เปิดได้แล้วก็ยืนเลนกลางดีมันยืนเลนกลางแล้วมันเคลียร์ wave ได้โดยที่มันแบบไม่อันตรายอ่ะ อู้สกันเนอร์แฟดไป smaii ลาดลิฟเข้ามาได้อะแล้วเข้าไปคุกวงใน Irelia teleport มาเติมเพิ่มทางด้านหลังแล้วคุกวงในใส่คาริตาแต่ว่า skill Q cooldown นะแทงใส่ไปสวยงามจะจัดแล้วก็ตายอะวิโก้ได้ร่างของ Irelia มาดูสิเล่น Irelia เป็นหรือเปล่า สับต่อ ไม่รอดอะ <laughs> ไม่ได้เลย มันเป็นตัวที่ยืนเลนกลางดีอะวาง trap วางอะไรเงี้ย wave มามันก็ปา Q W wave หาย แล้วมันไม่อันตรายไงระยะมันไกล เรื่อง damage เนี่ยเฉยๆเจอแท้งเจออะไรก็ยิงไม่เข้าอะว่าข้อดีนั่นแหละยืนเลนกลางดีชิน ส่วนคาริต้าก็นั่นแหละข้อดี save support ได้เวลา support จะลองจะทำอะไรเงี้ยคาริต้าก็สามารถที่จะดึงช่วยชีวิตได้แล้วบางทีเนี่ยที่ฝั่งตรงข้ามโถม skill ใหญ่ๆใส่ support แล้วเราดึง support กลับมาได้เนี่ยไปมีโอกาสชนะสูงมากเลยเพราะเขาเสีย skill ใหญ่ไปแล้ว แต่วันนี้ support เป็นซินด้าเป็น sup เลี้ยงนะ sup เวท โอ้ มาแล้วออนกลาง ulti เพราะว่าเห็นว่าลุงบลอมใช้ตั้งโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยฮะสวยงามมากๆไซรัสก็ ulti คาริต้าแล้วดึงสกันเนอร์กลับมาได้อะ Irelia เข้ามาคู่วงในใส่คาริซ่าฮะโอ้ skill W แทงสวนไซรัสเข้าไปตามต่อติดคอนกันหมดแล้วตอนนี้ไซรัสโซโดนซิน่าสวยงาม Irelia ตีฟรีปับปับ หน้าไฟฮะขาดลอยเลยเมื่อกี้นี้ไซรัสเล่นดีอะกอปันติคาริต้าแล้วดึงสกาเนอร์กลับมาได้ฮะสกาเนอร์เลยรอดเลย19 นาทีตอนนี้ Irelia ได้ชิ้น3มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว CS อยู่ที่210ตัวฮะนำ wave นำเวลาไป2 นาที มาปรับ ลูกเลยสู้ไม่ได้แล้วทีมฝั่งสีแดง ทั้งแชมเปี้ยนแล้วก็เรื่องของ item นี่คือแบบ ตามยับละ ออนก็ติดลุงบลอมอีก ulti ใช้อะไรไม่ค่อยได้ฮะ ลุงบอมตั้งโลผมไม่แน่ใจนะถ้า pick นี้เป็น pick แรกอะพอเข้าใจได้ พอเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเป็น pick สุดท้ายนี่คือบอกว่าบูดจริง สำหรับออนเนี่ยแต่ pick แรกก็บูดนะไม่มีใครเอา pick ออนมาก่อน ไม่งามอะ GG เป็นที่เรียบร้อยอะก็เป็น Irelia นะถ้าพูดแบบ อวยกันก็คือ Irelia เนี่ยแหละพยายามสลับเลนให้เพื่อนไปยืนง่ายๆอ่ะก็เลยทำให้เพื่อนกลับมาได้อะเพราะตอนแรกเลนกลางเลนล่างนี่ยับอยู่พอสลับเลนก็ดีขึ้นเยอะเลยฮะ top lane นะผมรู้สึกว่าเล่นมัน mid lane มากเลย เดินช่วยทุกเลนเลยฮะ ปรับโอ้โห มองไม่ทันเลย GG เป็นที่เรียบร้อยฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์ล่ะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ